ทั้งหมดนั่ง
ขาสามคนเหรอเพราะเห็นว่าขาย
ทั้งหมดกราบ
มีพวกกลุ่มน้ำหนึ่ง
จาจงจาทิ้งจงทิ้งหนึ่งจาจงจาทิ้งจงทิ้งสองจาจงจาทิ้งจงทิ้งสามจาจงจาทิ้งจงทิ้งสี่จาจงจาทิ้งจงทิ้งห้า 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 ตุ๊บทิ้งทิ้งหนึ่งตุ๊บทิ้งทิ้งสองตุ๊บทิ้งทิ้งสามตุ๊บทิ้งทิ้งสี่ตุ๊บทิ้งทิ้งห้า จาจงจาทิ้งจงทิ้งหนึ่งจาจงจาทิ้งจงทิ้งสองจาจงจาทิ้งจง ทิ้งสามจาจงจาทิ้งจงทิ้งสี่จาจงจาทิ้งจงทิ้งห้า จาจงจาทิ้งจงทิ้งหนึ่งจาจงจาทิ้งจงทิ้งสองจาจงจาทิ้งจงทิ้งสามจาจงจาทิ้งจงทิ้งสี่จาจงจาทิ้งจงทิ้งห้า จาจงจาทิ้งจ ง ทิ้งหนึ่งจะจงจะทิ้งจงทิ้งสองจะจงจะทิ้งจงทิ้งสามจะจงจะทิ้งจงทิ้งสี่จะจงจะทิ้งจงทิ้งห้า จะจงจะทิ้งจงทิ้งหนึ่งจะจงจะทิ้งจงทิ้งสองจะจงจะทิ้งจงทิ้งสามจะจงจะทิ้งจงทิ้งสี่จะจงจะทิ้งจงทิ้งห้าจะจงจะทิ้งจงทิ้งหนึ่งจะจงจะทิ้งจงทิ้งสองจะจงจะทิ้งจงทิ้งสามจะจงจะทิ้งจงทิ้งสี่จะจงจะทิ้งจงทิ้งห้า จะจงจะทิ้งจงทิ้งหนึ่งจะจงจะทิ้งจงทิ้งสองจะจงจะทิ้งจงทิ้งสามจะจงจะทิ้งจงทิ้งสี่จะจงจะทิ้งจงทิ้งห้า จะจงจะทิ้งจงทิ้งหนึ่งจะจงจะทิ้งจงทิ้งสองจะจงจะทิ้งจงทิ้งสามจะจงจะทิ้งจงทิ้งสี่จะจงจะทิ้งจงทิ้งห้าจะจงจะทิ้งจงทิ้งหนึ่งจะจงจะทิ้งจงทิ้งสองจะจงจะทิ้งจงทิ้งสามจะจงจะทิ้งจงทิ้งสี่จะจงจะทิ้งจงทิ้งห้า จะจงจะทิ้งจงทิ้งหนึ่งจะจงจะทิ้งจงทิ้งสองจะจงจะทิ้งจงทิ้งสามจะจงจะทิ้งจงทิ้งสี่จะจงจะทิ้งจงทิ้งห้า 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 จะจงจะทิ้งจงทิ้งหนึ่งจะจงจะทิ้งจงทิ้งสองจะจงจะทิ้งจงทิ้งสามจะจงจะทิ้งจงทิ้งสี่จะ จงจะทิ้งจงทิ้งห้า จะจงจะทิ้งจงทิ้งหนึ่งจะจงจะทิ้งจงทิ้งสองจะจงจะทิ้งจงทิ้งสามจะจงจะทิ้งจงทิ้งสี่จะจงจะทิ้งจงทิ้งห้า จะจงจะทิ้งจงทิ้งหนึ่งจะจงจะทิ้งจงทิ้งสองจะจงจะทิ้งจงทิ้งสามจะจงจะทิ้งจงทิ้งสี่จะจงจะทิ้งจงทิ้งห้า ตุ๊กทิ้งทิ้งหนึ่งตุ๊กทิ้งทิ้งสองตุ๊กทิ้งทิ้งสามตุ๊กทิ้งทิ้งสี่ตุ๊กทิ้งทิ้งห้าตุ๊กทิ้งทิ้งหนึ่งตุ๊กทิ้งทิ้งสองตุ๊กทิ้งทิ้งสามตุ๊กทิ้งทิ้งสี่ตุ๊กทิ้งทิ้งห้า จะจงจะทิ้งจงทิ้งหนึ่งจะจงจะทิ้งจงทิ้งสองจะจงจะทิ้งจงทิ้งสามจะจงจะทิ้งจงทิ้งสี่จะจงจะทิ้งจงทิ้งห้า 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 จะจงจะทิ้งจงทิ้งหนึ่งจะจงจะทิ้งจงทิ้งสองจะ จงจะทิ้งจงทิ้ง จะจงจะทิ้งจงทิ้งจะจงจะทิ้งจงทิ้งจะจงจะทิ้งจง ทิ้งหนึ่งจะจงจะทิ้งจงทิ้งจะจงจะทิ้งจงทิ้งจะจงจะทิ้งจง
ครูฟิล์มช่วยดูตัวนางคนที่สองด้วยนะคะ
ทิ้ง จะจงจะทิ้งจง
ไหว้ผิด
ทิ้งสองจะจงจะทิ้งจงทิ้ง
ไม่ได้สอนแบบนี้ค่ะ เอาขึ้นไปตั้งแล้วบนหน้าผากนั่นนะคะ
จะจงจะทิ้งจง
ต้องแก้เลยนะคะเห็นไหมคะ
ทิ้ง จะจงจะทิ้งจง
ไหว้ผิดค่ะ
ทิ้ง
ไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาเลย
จะจงจะทิ้งจงทิ้งสามจะจงจะทิ้งจงทิ้งจะจงจะทิ้งจง
ข้าก็ไม่ได้สอนเจ้าอย่างนี้นะ แก้เลยนะลูกนะเดี๋ยวเอาลงไปแก้เลยค่ะเพราะว่า
ทิ้ง จะจงจะทิ้งจง ทิ้ง
เดี๋ยวติดเป็นนิสัย
จะจงจะทิ้งจง
รำผิดไม่ได้ค่ะลูก
ทิ้งสี่จะจงจะทิ้งจงทิ้งจะจงจะทิ้งจงทิ้งจะจงจะทิ้งจง
เวลาไหว้ไม่ต้องเหยียดแขนออกมาสุดค่ะลูก
ทิ้ง จะจงจะทิ้งจงทิ้งห้า จะจงจะทิ้งจงทิ้งหนึ่งจะจงจะทิ้งจงทิ้งสองจะจงจะทิ้งจงทิ้งสามจะจงจะทิ้งจงทิ้งสี่จะจงจะทิ้งจงทิ้งห้า
แก้เลยค่ะ แก้